สวัสดีวันอังคารค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Weekly Bites ย่อยโลกผู้นำในคำเดียว ในยุคที่ใครๆก็อยากจะข้ามขั้นไปตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น และเร็วขึ้น ตำแหน่งที่คนไม่อยากเป็นมากที่สุด อาจจะเป็นตำแหน่งที่องค์กรขาดไม่ได้ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อเราพูดถึงอาชีพ หรือการเติบโตในองค์กรเนี่ย ไม่ค่อยมีใครอยากจะเป็น middle manager ที่เป็นแซนด์วิชระหว่างผู้บริหารระดับสูง และก็ทีมปฏิบัติงานแล้วใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่งานวิจัยหลาย ๆ ชุดนะคะ บอกตรงกันคือว่าตำแหน่งที่คนเนี่ยเคยมองข้ามมากที่สุด อาจจะเป็นตำแหน่งที่องค์กรเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง middle manager ค่ะ เหตุผลแรกนะคะ คือผู้จัดการระดับกลางเนี่ยเป็นเหมือนกุญแจเชื่อมสำคัญ ระหว่างกลยุทธ์และการลงมือทำค่ะ งานวิจัยจาก Strategy Institute นะคะ ชี้ว่าผู้จัดการระดับกลางเนี่ยคือคนที่ต้องแปลเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ หรือวิสัยทัศน์ที่ส่งมาจากผู้บริหารระดับสูง ให้กลายมาเป็นแผนปฏิบัติงานที่ทีมสามารถทำได้จริงค่ะ พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่เห็นทั้งเหตุผลทางเชิงกลยุทธ์จากด้านบน และข้อจำกัดในการทำงานจริงจากทีมปฏิบัติงานค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่หลาย ๆ ครั้งกลยุทธ์ล้มเหลว ซึ่งไม่ได้เป็นเพราะว่าวิสัยทัศน์ หรือมุมมองของผู้บริหารระดับสูงไม่ดีนะคะ แต่เพราะว่าขาดคนที่จะเชื่อมไปสู่การลงมือปฏิบัติจริงได้ค่ะ เหตุผลที่สองนะคะ ในยุคที่โลกการทำงานมันผันผวนมาก ๆ ไม่ว่าจะด้วยเศรษฐกิจ เทคโนโลยี หรือว่า เอ ไอ เนี่ย งานวิจัยจาก Quantum Workplace นะคะ พบว่าความเชื่อมั่นต่อผู้นำระดับสูง มีแนวโน้มที่จะลดลงค่ะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานและหัวหน้างานโดยตรงเนี่ย กลับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ พนักงานต้องการความมั่นคงทางจิตใจ เพื่อให้พวกเขาสามารถทำงานได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม และผู้จัดการที่สามารถสนับสนุนทีมได้ดีนะคะ จะช่วยสร้าง psychological safety หรือความปลอดภัยทางจิตใจ และความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นได้จริงในทีมค่ะ และเรื่องนี้นะคะยังเป็นปัจจัยสำคัญต่อ engagement หรือความผูกพันต่อองค์กรอีกด้วยนะคะ และงานวิจัยจาก Randstad Workmonitor ยังพบว่าพนักงานกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเชื่อมโยงกับผู้จัดการโดยตรง มากกว่าบริษัทโดยรวมอีกด้วยซ้ำค่ะ ในช่วงวิกฤตนะคะ พนักงานมักจะหันไปหาผู้จัดการเพื่อขอความมั่นใจ และตรงนี้สะท้อนให้เห็นชัดเลยค่ะว่า ความเชื่อมั่นในทีมเนี่ยคือสิ่งที่ เอ ไอ และเทคโนโลยีไม่สามารถที่จะทดแทนได้ค่ะ เหตุผลที่สามนะคะ การเปลี่ยนแปลงในองค์กรเนี่ยแทบไม่เคยเกิดขึ้นโดยไม่มีแรงต้านค่ะ งานวิจัยจาก Strategy Institute นะคะ ชี้ว่าผู้จัดการระดับกลางมีบทบาทสำคัญในขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านทางด้านความรู้สึกของพนักงานค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องการสื่อสารนโยบายอย่างเดียวนะคะ แต่ช่วยอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงนี้คือหนทางเดียวที่จะรักษาคุณค่าดั้งเดิมขององค์กรไว้ได้ มีกรณีศึกษานะคะที่ถูกยกขึ้นมาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ผู้จัดการระดับกลางสามารถโน้มน้าวพนักงานกลุ่มอนุรักษ์นิยมให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ ผ่านความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้างานและคนในทีมค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำเร็จนะคะ มักไม่ได้เกิดจากการสั่งค่ะ แต่เกิดจากเครือข่ายความสัมพันธ์ของคนนะคะ เหตุผลที่สี่นะคะ อีกบทบาทที่งานวิจัย McKinsey and Company เผยนะคะ คือว่าผู้จัดการระดับกลางเนี่ย คือผู้ที่จะส่งต่อค่านิยม และวัฒนธรรมองค์กรไปสู่คนในทีมค่ะ การที่องค์กรพยายามที่จะลดขั้นด้วยการตัดผู้จัดการระดับกลางออกไปเนี่ย อาจจะทำให้เกิดโครงสร้างกลวง และทำลาย leadership pipeline อีกด้วยค่ะ ยิ่งในยุคที่การทำงานในองค์กรเนี่ยสามารถมีได้ถึง ห้า generation เลยเนี่ย บทบาทของผู้จัดการยิ่งสำคัญมากกว่าเดิมค่ะ ข้อมูลจาก Randstad Workmonitor นะคะ ชี้ว่าผู้จัดการคือคนที่จะช่วยเชื่อมต่างวัยเข้าด้วยกัน ให้เกิดการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้เกิดขึ้นค่ะ เหตุผลข้อสุดท้ายนะคะ ถึงแม้ว่า เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทในการทำงานมากขึ้น รายงานจาก Randstad เนี่ยยังพบเพิ่มเติมว่าพนักงานจำนวนมากรู้สึกว่า เอ ไอ เนี่ยมีประโยชน์ต่อบริษัทมากกว่าตัวพนักงานเองอีกด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ผู้จัดการจึงมีบทบาทที่สำคัญมากๆ ในการที่จะช่วยสื่อสารว่า เอ ไอ ถูกนำมาใช้เพื่อเสริมการทำงาน ไม่ใช่แย่งงานพนักงานค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ รายงานจาก Quantum Workplace เนี่ยยังพบว่าผู้จัดการต้องดูแลให้ทีมมีทรัพยากรและการฝึกอบรมที่เพียงพอค่ะ เพื่อที่จะสามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างมั่นใจค่ะ ถ้าให้สรุปหน้าที่ของผู้จัดการในยุคนี้นะคะ สรุปได้ในคำเดียวเลยค่ะว่า ผู้สร้างความเชื่อมั่นค่ะ เพราะในโลกการทำงานที่ทุกอย่างไม่แน่นอน กลยุทธ์เปลี่ยนเร็ว และเทคโนโลยีนำหน้าคนไปไกลมากๆแล้ว สิ่งที่ทำให้คนในทีมยังกล้าที่จะทำงาน กล้าที่จะปรับตัวเนี่ย และเดินหน้าต่อไปกับองค์กร ไม่ใช่แค่คำสั่งจากข้างบนนะคะ แต่คือความเชื่อมั่นที่ผู้จัดการสร้างให้กับคนในทีมค่ะ นี่คือ Weekly Bites Podcast ที่จะชวนคุณย่อยโลกผู้นำในคำเดียว หากอยากอ่านงานวิจัยเกี่ยวกับผู้จัดการเพิ่มเติม สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ และถ้าอยากจะอัปเดตความรู้เทรนด์ใหม่ๆเกี่ยวกับผู้นำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด Weekly Bites ในทุกวันอังคาร และพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ